พอเราแรงสูงปุ๊บ
เก่งมากเจนนี่
เราก็จะ มีประสบการณ์นะคะต่อไปเราก็จะชนะคนในแรงเพราะตอนเนี้ยเราอะเก็บแรงได้เยอะแล้ว
เออเออ
แรงเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่บ้าสวัสดีค่ะตกหลุมรักไม่เอ็นดูไม่ไหวเออขอบคุณนะคะ
ฟังเขาฟังเขาฟังเขา
วันนี้ฉ่ำมาทั้งยูนี่ทั้งอะไรโอ้เต็มไปหมดวันนี้ของขวัญของขวัญสวยทุกชิ้นของขวัญชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
วันนี้เหรอคะ
เนี่ยพี่วัดมาช้าไปเมื่อกี้แข่ง พี เค
วันนี้เหรอ
ทำไมถึงมาช้า
วันนี้น่าจะไม่มาแล้วครับ
ไม่มาช่วยพี่ไหม เอ็ม วี พี วันนี้เลย
ไม่เจอกุญแจค่ะ
รอบหน้าหนูติดชื่อไปเลย เอ็ม วี พี ใช่ ห้ามป่วยห้ามพัก แต่ถ้าห้ามรักเธอห้ามไม่ได้ <laughs> ไม่เล่นละ เล่นอะไรละ
เสื้อที่ต้องใส่ยังมีอยู่ค่ะ แต่จะหมดแล้วนะเหลือประมาณสิบตัวมั้ง
พวกตื่นเนาะ เนี่ยแรงมากแล้วคือจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ส่งฉ่ำสวยฉ่ำมาก
ใช่กุญแจอยู่ในรถ ใช่กุญแจอยู่ในรถ
ไม่เขามีฉายากันนะแบบพี่ใหม่ยูมิพี่บอลรถสปอร์ตอย่างเงี้ย <laughs> ฉายากันฉ่ำ
เสียงเจนนี่ จะได้ไลฟ์ TikTok ต่อ
เนี่ยเห็นปะ
ไม่มีสำรองครับ
เขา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 จะป้อนยาอะไรก่อนอันตรายนะเราเราคนแปลกหน้า ไม่เขาจะป้อนยาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
ไม่รู้อะไร
วันนี้ยอดวันนี้สูงมากสุดยอดเลยใช่ต้องขอบคุณแอบพี่หมามากๆเลย ยอดสูงมากสุดยอดโหดจริงๆโหดที่สุดในประวัติในประวัติการประวัติการ จริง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 โหดมากค่ะ คือส่งฉ่ำของจริงอะวันเนี้ย
จริงเหรอ
ไม่ไปนู่นได้ยาอะไรไม่รู้ถ้าอยู่กับหนูได้ยาใจนะคะ
ไม่เดี๋ยวรอ
ยินดีที่ได้ช่วยน้องนะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวรอโอ้ขอบคุณครับ Thank you ครับพี่บันนี่
จริงสุดสุดหล่อเลยเห็น ไหม
but I'm gonna go right now.
เขาบอ กว่าสโลแกนร้านสเต็กอะคือ ไม่มีอะไรเด็ด เท่าพี่อีกแล้วอืมก็คือสั่งเมนูไหนก็ไม่เด็ดเท่าเจ้าของเนาะ
ซื้อรถใหม่
บอกไว้แค่นี้
ใช่ ซื้อรถใหม่ รอมีเงินก่อนนะคะ อือหือ ลืมกุญแจรถไว้ในรถนี่ซื้อรถใหม่เลย
งงเลยนะลองแกล้งคนกับใคร
<laughs> ไม่ลืมไม่ใช่ตอม ลืม คือแบบมันอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะทุกคน
อย่าทำหนูเลย
ไม่
ปาร์ตยังไงซิอะไรงู อีอี
จะไปหรือยังคะคนเนี้ย
เราจะไปกันยังเอ่ยไปยังเอ่ย
จะไปหรือยัง หิวมากแบบไม่ไหวแล้ว
อยู่เหมือนกันหรือว่าเราลงไปพร้อมๆกันแล้วเราก็ไป
ใช่
กินข้าว
ใช่
รอกัน <laughs>
ไม่ลงไปเหรอ
กินเอ้าเอ้าไปเราอะต้องไปล่าสุดคือเพื่อนรอเพื่อนแล้วรอเพื่อน
อ้าว ทุกคน เพื่อนรอเพื่อนแล้วเพื่อนรอเราอีกทีหนึ่ง
โอเคโอเค
ฮัลโหล
แยกแยก
bye bye
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ตำตำครับ
จุ๊บจุ๊บ
จี ขอไปกินข้าว
ไม่ได้กินข้าวเลย
ขอไปกินข้าว
เต้นจนมึน
หมดแรงแล้ว
บ๊ายบา ย
ข้าวต้องเข้าด่วน ตำตำค่ะ bye bye ค่ะ
อย่าลืมทายากันยุงด้วยนะคะแล้วก็ห้ามโดนยุงกัดนะ
ขอบคุณครับวันนี้
อันตรายทายากันยุงด้วย
bye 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 bye
เดี๋ยวไปทาให้ เอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นบ๊ายบาย
แกเกินมากทีนี้เกินเกินมาก
เกินไปปะคือไปไม่ได้นะฉันหัวแตกกลับมาเลยนะ
เออ
เพราะว่า